โอเค เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ จบ episode ของ baseball ไปเมื่อวาน วันนี้เริ่มต้นด้วยการหาการ์ด pokemon ดีกว่านะครับ ก็มันจะมี pokemon รุ่นแรกที่ออกมาในยุค 90 นะครับ ซึ่งอยู่ในกล่องนี้ แต่เป็นกล่องที่คนเอามา repackage ที่บริษัทเอามา repackage อีกครั้งหนึ่ง โดยบริษัท MJ Holding นะครับ ก็จะมีการ์ดให้สะสม 20 ใบ แล้วก็ 1 ใบจะมี foil card นะครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ไปที่ร้าน นี่ไงได้แพ็กเกจ pokemon ใหม่ล่าสุดนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 10 ใบอยู่ในนี้ มี pokemon TCG Sword and Shield Vivid Voltage นะครับ Booster Pack แล้วก็มี baseball นะครับ repackage ครับเราไปเปิด pokemon ตัวไหนดี เอาตัวเก่าก่อนดีกว่า สภาพยังดีมากเลยนะครับ ออกมาแล้ว เหมือนกับไม่เคยได้รับการหยิบจับมาก่อนนะครับ ทุกใบอยู่ในสภาพที่ใหม่มาก เราไปพลิกโฉมดูกันเลย โอ้ นี่ไง foil card ที่เขาพูดถึง one foil card ว้าว Last Sword โอ้โห Attach a Pokemon to one of your Pokemon that doesn't already have a Pokemon to attack คือก็เล่นไม่เป็นนะครับ โอเค ได้ foil card มาสะท้อนแสงนะครับตัวนี้ โอเค อันต่อไป อันนี้ Special Energy ว้าว อันนี้ Energy ไม่มีคำอธิบายนะครับ อันนี้ LT Search Strategy โอเค นี่คือบล็อกกริด ดีจังเลยได้การ์ดแต่ละใบไม่เหมือนกัน ไทโลกิว เป็น basic อ๋อ มันจะมี trainer กับ basic โอเค ข้างบนเขียนคำว่า trainer supporter มี Energy แล้วก็มี Basic Card ก็เริ่มตั้งแต่ Betty Kick อ๋อ no ไทโลกิว Cap Roller มอพิโก มอพิโกน่ารักจังเลย โอ้ ตั้ง HP ตั้ง 80 นะ คูโบน HP 60 HP 60 คิวโบน ไกลก้า HP 60 ดิกเลต HP 50 เซนชิโอ HP 70 อีวี HP 60 นิกิต HP 70 โอ้ อันนี้เป็น original เลยนะครับเนี่ย ฮอซี HP 40 สนอม HP 50 มอเพโก HP 80 ฟอสเซล HP 110 โอ้โห สูงสุดเลย ตัวนี้ HP 110 เราเลต HP 50 สไปน่ารัก HP 60 ใบสุดท้ายนะครับ Happiness HP 60 แล้วก็ไอตัวนี้ ลัสซอส เป็นดาบนะ อีดาบนะครับ หมดไปหนึ่งชุด แล้วก็นี่คือ pokemon อีกอันหนึ่งเราจะไปเปิดกันเลย ข้างในก็จะมี โอ้ มีซองนะครับ10ใบอยู่ในนี้ เปิดเลยดีไหม อ๋อเหมือนกัน ลักษณะซองคล้ายๆกัน อ๋อคล้ายกันเลย โอ้ มาแล้ว Basic Card แซนไดรูปร่างเหมือนจระเข้ HP 70 Basic นะครับ HP 60 พิกิพิก HP 60 มัดเบร HP 80 ฟอย มี foil card HP 100 เป็น foil card โอ้สวยมาก สวอแบท Ability ดรีดนิว140 โอ้โห เยี่ยมไปเลย Energy อันนี้เป็น Energy คากุน่า HP 80 มีแตง HP 100 มูมูชีสเป็นอาหาร ฮิล 30 Damage from up to two of your Pokemon that have energy attack โอ้ แล้วก็ใบสุดท้าย Joystick Bug Bite <laughs> HP 40 อ๋อ ผมรู้แล้วว่าออกแบบคล้ายๆกัน ซึ่ง นึกว่าจะมีความแตกต่างกันในเรื่อง อื่นนะครับ ก็ไม่แตกต่างกัน ไม่มีอะไรละ หมดไปแล้ว ทีนี้เรามาเปิดดู baseball การ์ดดีกว่า เอามัน3อย่างเลยวันนี้ เปิดดูด้านข้างได้ไหม ไม่ได้ ติดกาวซะเหนียวเลย เปิดไม่ได้ครับ เปิดมันอย่างนี้เลย ออกมาทั้งรุ่นอย่างนี้เลย อันนี้คือเปิดแล้ว ไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะครับ แล้วก็มี การ์ด บริษัทท็อปปี 2020 baseball Update Series เป็นอัปเดต 14 ใบนะครับ มาดูซิ พวกนี้จะมีอะไรเด็ดๆให้เราไหม มีลายทรงลายเซ็นอะไรไหม Texas Ranger Ultra ปี 92 โอ้โห ปี 92 สุดยอดเลยตัวนี้ บาวแมน basic card นะครับ โปรการ์ด ปีไหนเนี่ย ปี 90 โอ้ ปี 90 แต่ มีมุมหักอยู่นิดหนึ่งแดนนี่เครย์ pitcher อันนี้ปี 90 โทนี่ แฟรนเซสโก catcher เจสันมาส ปี 90 โอ้ท็อป อะไรเนี่ย ปี 2013 แอนนี่ ปี 92 เขียวมาได้ทุกปีเลยสุดยอดเลยครับ ส่วนมากจะเป็น base card นะครับ เฟีย 92 แมนนี่ลี โทเรนโตบูเจ โอเค มาดูการ์ด Astro Top ปี 86 ปี 85 โอ้ เก่ามาก นี่ปี 85 ครับ อ้าว ได้ซ้ำ ให้มา2ใบเลย ปี 85 ได้ซ้ำ2ใบ ดอนลัส ปี 87 87 นะครับ 91 ซานดิเอโกพาเร ทอม บรันสกี้ สเตเดียมคัพ กาอาอุ้ย82 โอ้โห เอ้ย92 ไม่ใช่ 82 1992 ชวอน ดันสตัน ชิคาโกคัพ อัปเปอร์เด็ก ปี 91 โอ้ ท็อป ปีไหนเนี่ย 2021 นี่เอง ปีที่แล้ว โอ้ การ์ดตัวนี้ไม่เคยเห็น ซีรีส์วัน จอห์น โมเสส มาริเนอร์ ปีไหนวะเนี่ย 80 ไม่ใช่ 80 87 ปี 87 ดีครับชอบ โจอี้ เบลเล่ ปี 90 ดอน โรบินสัน ใจแอน สกอร์ 88 นะครับ ปี 88 กล้องตัวนี้ดีจังเลย อันนี้เป็นกล้อง PC นะครับ ไม่ใช่กล้องมือถือ อัดจาก PC รู้สึกมัน auto focus ดีนะครับ แล้วก็มา Picture Fair มาซ้ำกันเห็นไหม ให้มา2ใบเลย กลัวแบบกลัวเหงา มาเป็นดูโอเลยงานนี้ รอน แฟร์ ให้มาทุกบริษัทเลยเว้ย บ๊อบบี้ ทิกเป้น ชิคาโกไวท์ซ็อกซ์ พินเนเคิล มา ปึ๊บ ปึ๊บ ปีไหนเนี่ย ไม่บอกปีนะครับ โอ้ 94 ปี 94 สวยสวยสวย ใส่2คนเลย มาเป็นดูโอเลยงานนี้ อุ้ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยลายเซ็น บาวแมน ได้ลายเซ็น Picture Card Baseball 2007 ซีรีส์ 2007 โอ้ เบอร์ 175 เคปแลนด์อินเดียน ดอลลัส ดีจังเลยได้มาแบบหลากหลายให้มันดูแบบไม่ซ้ำนะครับ โอ้ คอร์เน่ ฮอกกิน ชิคาโก ไวท์ซ็อกซ์ 2013 โอ้แต่ออกแบบสวยมาก 2013 ไม่น่าเชื่อ บิล ดอลเล่ เฟียร์ สวย 1986 นะครับ โอ้ได้มาทุกปีเลยดีใจดีใจ ได้การ์ดแบบนี้มาแบบเก็บทุกปีเลย pitcher ปีหาปีไม่เจอนะครับ การ์ดแต่ละใบก็ดูมีคุณภาพนะครับ เคปแลน เนี่ยปีที่แล้วนี่เอง 70 ปี Topps สวยสวยสวย pitcher โอ้แดนนี่ Topps All-Star Rookie ดูปี 1987 All-Star Rookie auto focus สวย ไม่มีการ์ดสะท้อนแสงเลย 92 สวยสวยสวย ออกแบบสวย อันนี้ขอบตกนะครับ ขอบข้างหนึ่งใหญ่ ขอบข้างหนึ่งเล็ก สวยสวยสวยได้มาครบทุกปี เจฟแมนโต Rookie Prospect 91 อันสุดท้ายสกอร์ 91 หมดไปสำหรับการ์ดที่เขาเปิดมา แล้วก็จะมี Topps ปี 2020 ไปเปิดเลยเปิดให้หมด เปิดให้หมด เปิดให้หมด ซานดิเอโก pitcher เท้าไม้เท้าจำชื่อไม้เท้าได้ ทำเป็นแนวอย่างนี้เนาะแปลกดี แนวขวาง เหมือนภาพถ่าย โฮเซ่โชเลสอันนี้ก็ยังจำได้คริสเซล ใครเนี่ย มินิโซตาทวิน ไม่มี autograph เลยไม่มี ลายเซ็นเลย นิวยอร์กยังกี้ Milestone โอ้ได้การ์ดพิเศษ ได้การ์ดพิเศษ ดูข้างหลังก่อน Baseball Player TR 37น่าจะมีเซ็นไม่มีเซ็น ตัวนี้ก็สวยครับ นี่ก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ดีจังเลยกล้องใหม่กล้องใหม่สำหรับ PC ชอบชอบชอบครับ ใบสุดท้าย ออติส สรุปแล้วก็ ไม่ได้การ์ดไม่ได้ลายเซ็นนะครับ ก็ขอบคุณมากเข้ามารับชม เป็นการฉลองกล้องใหม่นะครับสำหรับ PC ลองอัปโหลดดูว่าภาพจะคมชัดแค่ไหน โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับเข้ามารับชม พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ หาคอนเทนต์ใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ